รวมข้อห้ามที่คนนับถือพญานาคควรรู้ ในการบูชาพญานาค หลายคนอาจจะรู้กันอยู่แล้ว แต่ในเรื่องข้อห้ามสำหรับการบูชาพญานาค ก็มีเช่นเดียวกัน ใครนับถือพญานาค อยากจะปฏิบัติให้ดี ไม่ละเมิดข้อห้าม เราก็ได้ข้อมูลจากเพจคำชะโนดวังนาคิน ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับข้อห้ามในการบูชาพญานาคไว้ดังนี้ครับ หนึ่ง อย่าวางพวงมาลัยบนเศียรพญานาคเด็ดขาด สอง ห้ามถวายเนื้อสัตว์ทุกชนิด สาม อย่าเอามือตักน้ำลูบเศียรท่านเด็ดขาด สี่ อย่าผิดสัจจะ อย่าโกหก ห้า ของถวายอย่าทิ้งถังขยะ แนะนำให้นำไปลอยน้ำ ใครที่นับถือบูชาพญานาค หรือทำการบูชาพญานาค ก็ควรเก็บไว้เป็นข้อปฏิบัติกันนะครับ เพื่อความสบายใจ และไม่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำด้วยมารยาทที่ดี และความจริงใจ ก็จะสามารถช่วยให้เรารู้สึกสบายใจ ในการทำบุญได้นะครับ ส่วนเคล็ดลับในการบูชาพญานาค ให้ชีวิตรุ่งเรือง และประสบความสำเร็จ ต้องบูชาด้วยอะไร ต้องสวดมนต์บทไหน ไปรับฟังกันครับ เรื่องโชคลาภเงินทอง การงาน และความมั่งคั่งในชีวิต เป็นสิ่งที่ทุกคนต่างปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเอง และคนในครอบครัว ซึ่งนอกจากตั้งใจ และลงมือทำในสิ่งที่มีความสำคัญ การมีแรงหนุนทางใจ ด้วยการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ เป็นความเชื่อหนึ่งที่ช่วยให้สมปรารถนา เป็นไปตามความต้องการ พญานาค เป็นอีกหนึ่งความเชื่อ ที่คนไทยให้ความศรัทธา วิธีบูชาพญานาคที่บ้าน ให้ชีวิตราบรื่น ร่ำรวยเงินทอง และความสุข นอกจากการเดินทางขอพรพญานาค ตามสถานที่ต่างๆ การนำรูปปั้นพญานาคเข้าบ้าน เพื่อจะบูชา เป็นอีกหนึ่งความเชื่อของคนส่วนใหญ่เช่นกัน สำหรับเคล็ดลับการบูชาพญานาค และการนำพญานาคเข้าบ้าน มีดังนี้ หนึ่ง เตรียมของถวายให้พร้อม ได้แก่ธูปสิบดอก เทียนขาวสิบเล่ม น้ำดื่มสะอาดหนึ่งแก้ว ดอกมะลิสิบดอก มะพร้าวอ่อนหนึ่งลูก และผลไม้ห้าอย่าง เช่น มะพร้าว ทับทิม แก้วมังกร มะขาม หรือผลไม้ตามฤดูกาล โดยเน้นผลไม้ที่เป็นมงคล สอง อัญเชิญพญานาค ในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ ก่อนนำเข้าบ้าน ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก จุดธูปและวางของถวาย ตั้งนะโมสามจบ ตั้งจิตนึกถึงพระรัตนตรัย และพญานาคทุกองค์ จากนั้นเอ่ยชื่อนามสกุล พร้อมบ้านเลขที่ ที่นำท่านเข้ามา สาม กล่าวคาถาอัญเชิญ ปัจฉิมัสมิง ทิสาภาเค สันตินาคา มหิทธิกา เตปิตุมเห อานุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ และนึกถึงสิ่งที่ดีๆ บารมีของท่านพญานาค สี่ จัดวางองค์พญานาคบริเวณใกล้บ้าน และวางในตำแหน่ง ที่น้ำจากหลังคาไม่ตกลงมาที่เศียรของท่าน หรือหากตั้งกลางแจ้ง แนะนำให้ใช้ร่มฉัตรเพื่อสร้างร่มเงาถวายท่าน ห้า จัดวางองค์พญานาค และของถวายทั้งหมดให้สูงกว่าระดับเอว หก แยกโต๊ะหมู่บูชาและของไหว้ออกจากกัน เจ็ด อย่าลืมบูชาองค์พญานาคเป็นประจำ หมั่นเปลี่ยนน้ำ ดอกไม้ และของถวายทุกวัน หรือทุกวันพระ แปด การบูชาพญานาค ข้อห้ามสำคัญ คือห้ามถวายเนื้อสัตว์ ห้ามถวายพวงมาลัย เนื้อศีรษะของพญานาค และห้ามเอามือตักน้ำลูบเศียรเด็ดขาด แต่หากต้องการทำความสะอาด ต้องยกมือไหว้ พร้อมสวดคาถา เพื่อขออนุญาตองค์ท่านก่อนทุกครั้ง